สวัสดีค่ะ พี่น้องที่เคารพรักค่ะ สาววารินก็สิย่างปลาร้าปลานิลเนาะค่ะ โดยการใช้เตาถ่านเนาะค่ะเนาะ ใช้เตาถ่านค่ะ แล้วก็ใส่ใบขิงเนาะค่ะ ใบขิงข้างสวนอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะเนาะค่ะเนาะ ไฟก็ยังบ่ได้เข้าที่ดอกค่ะ ก็ตั้งให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สาวาล้างซะก่อนเด้อค่ะ ล้างซะก่อนนะคะ ทำการล้างให้สะอาดก่อน จากนั้นสาวาก็จะใส่ใบขิงนะคะ เดี๋ยวก็จะห่อด้วยใบขิงเนาะค่ะ นะคะ ใช้เตาถ่านเนาะค่ะเนาะ อืม อึ๊บ เตาถ่านเนาะค่ะ เดี๋ยวกะกาเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆไป เดี๋ยวกะกาค่ะ ก็จะมีมาหั่นหอมหัวแดง พริกขี้หนูซอย หรือ อ่า พริกแห้งทอดก็แล้ว แล้วแต่ใครชอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใช้คำว่าย่างเนาะค่ะ บ่แม่นหมกเนาะค่ะ ย่างปลาร้าบนเตาถ่านนะคะ แต่สิใจเย็นๆค่อยๆย่างดอกค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้ไฟระอุก่อน ไม่รีบค่ะ ประเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะค่ะเนาะ ถ่านแห้ง ค่อยๆไปนะคะ ย่างปลาร้าปลานิลนะคะ ห่อด้วยใบข่านะคะ ได้กลิ่นของใบข่าก็จะมีความหอมขึ้นจมูกนะคะ หอมค่ะ ถ้าใครไม่ถูกกับกลิ่นของข่า เราก็หันไปใช้ใบตองได้นะคะ แต่สาวาจะเป็นคนที่ชอบใบข่าใบขิง อะไรต่างๆนะคะ ตัวเองชอบแบบนี้ก็เลยได้ทั้งกลิ่นใบข่านะคะ ได้ทั้ง ความหอมจากเตาถ่านเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็เลยนำมาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ ฝากคลิปน้อยๆสาวาในเด้อค่ะพี่น้อง ทุกท่านทุกคนขอสุขภาพดีทั่วหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ